สวัสดีค่ะนี่เป็น EP 2 แล้วนะคะเพื่อนๆ EP 1 จะถักได้มา8แถวนะคะจากขอบคอตรงนี้นะคะตั้งแต่เริ่มห่วงนะคะมาถึงตรงนี้นะคะจะได้ที่8แถวนะคะ ดาวจะพยายามสอนให้ช้าลงนะคะเพื่อนๆจะได้ถักตามทันนะคะดาวก็เลยทำคลิปไม่ยาวมากนะคะประมาณ 30-40 นาทีต่อ1 EP นะคะต่อไปเราจะเริ่ม EP ที่2นะคะอันนี้คือช่วงลายที่ดาวแบ่งไว้นะคะเพื่อนๆอย่างที่บอกนะคะคือตัวนี้ดาวจะทำที่16ช่องลายนะคะ นี่นะคะ16ช่องลายมันก็จะแบ่งออกมาได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแถวที่9นะคะ แถวที่9เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ จะเลื่อนห่วงไปไว้ ทำ C นะคะทำ C เลื่อนไปเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาเริ่มหลักตรงนี้นะคะทำเหมือนเดิมพอ1คอ3ครั้ง พอ1คอ2ครั้งนะคะรวมโซ่ด้วยเป็น3นะคะ กันด้วยโซ่3ช่องตรงนี้ก็พอ1คอลงอีก3ครั้งนะคะลงช่องเดิม1 2 3นะคะ3ครั้ง1อันนี้คือแถวที่9นะคะ3นะคะโซ่3พอ1คอ3ครั้งลงตรงที่เดิมนี้นะคะ1 2 3นะคะโซ่ ตัวนี้จะโซ่5นะคะ1 2 3 4 5โซ่5เสร็จแล้วก็มาพอ1คอตรงนี้นะคะ3ครั้ง1 2กันด้วยโซ่3พอ1คออีก3ครั้ง1 2 3นะคะ ข้ามมาพอ1คอหลักตรงนี้เลยนะคะ3ครั้ง1 2 3นะคะกันด้วยโซ่3พอ1คอลงที่เดิมตรงนี้นะคะอีก3ครั้ง1 2 3นะคะเสร็จแล้วเราก็จะพอ1คอลงตรงนี้3ครั้ง1 2กันด้วยโซ่3 แล้วก็จิ้มลงตรงนี้นะคะพอ1คออีก3ครั้ง1 2 3นะคะ นี่นะคะตรงนี้เราก็กั้นด้วยโซ่5แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะพอ1คอ3ครั้งลงตรงนี้1 2 3กั้นด้วยโซ่3พอ1คอ3ครั้ง1 2 3ข้ามมาพอ1คอตรงนี้เลยนะคะ3ครั้ง1 2หลุดนะคะ3กั้นด้วยโซ่3พอ1คออีก3ครั้ง เนี่ยค่ะก็จะได้เป็น ช่องลายแบบนี้นะคะนี่คือแถวที่9นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวที่9ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ แถวที่9นะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะ C ตรงนี้นะคะ ตรงโซ่3แล้วก็ทำ C เลื่อนห่วงนะคะเลื่อนหลักเข้าไปข้างในนะคะเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่3แล้วก็ X ลงช่องเดิมตรงนี้นะคะ โซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้คือแถวที่10นะคะ พอ3คอแบบนี้นะคะคือพันหัวเข็ม3ครั้งแบบนี้นะคะจิ้มลงมาช่องตรงนี้นะคะระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ระหว่างของโซ่5ตรงนี้นะคะปลดออกทีละ2ห่วงนะคะ นี่นะคะปลดออกทีละ2ห่วง2 2 2นะคะแล้วค้างไว้แล้วก็พันอีก3ครั้งนะคะ แบบนี้นะคะพันหัวเข็มอีก3ครั้งจิ้มลงช่องเดิม ปลดออก2ห่วง ปลดออก2ห่วง ปลดออก2ห่วงนะคะ3ครั้งนะคะพันหัวเข็มอีก3ครั้งจิ้มลงช่องเดิม ปลดออก2ห่วงปลดออก2ห่วง ปลดออก2ห่วงนะคะ นี่นะคะก็จะเหลือก็จะได้มา3หลักแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงรวบเข้าหากันหมดเลยนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6ทำเหมือนเดิมนะคะพันหัวเข็ม3ครั้งแบบนี้นะคะแล้วจิ้มลงช่องเดิมตรงนี้ปลดออกทีละ2ห่วง2 2 2นะคะพันหัวเข็มอีก3ครั้ง เอาลงช่องเดิมปล่อยออกทีละ2นะคะ2 2 2พันอีก3ครั้ง จิ้มลงช่องเดิมปล่อยออก2ห่วงปล่อยออก2ห่วงปล่อยออก2ห่วงนะคะพอได้ครบ3หลักเสร็จแล้วก็รวบเข้าหากันแบบนี้ โซ่8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 7 8นะคะ8เสร็จแล้วก็จะเอามา x ลงช่องตรงนี้นะคะ โซ่3 1 2 3 x ลงช่องเดิมนี่นะคะ โซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะพันหัวเข็ม3ครั้ง แบบนี้นะคะแล้วก็ข้ามมาหลักนี้เลยนะคะตรงที่โซ่5นะคะปล่อยออก2ห่วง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 พันหัวเข็ม3ครั้งทำเหมือนเดิม ทำแบบนี้3ครั้งนะคะ1 2 3พันหัวเข็มอีก3ครั้ง2 1ปล่อยออก2ปล่อยออก2นะคะครบ3เสร็จแล้วก็รวบเข้าหากัน โซ่6 2 3 4 5 6ทำเหมือนเดิมพันหัวเข็ม3ครั้งจิ้มลงช่องเดิมตรงนี้นะคะ ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2นะคะ พันหัวเข็ม3ครั้งลงช่องเดิม ปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2พันหัวเข็ม3ครั้ง ลงช่องเดิมปล่อยออก2ปล่อยออก2ปล่อยออก2นะคะครบ3เสร็จแล้วก็รวบเข้าหากันโซ่6 2 3 4 5 6ตรงนี้โซ่8นะคะโทษที ตรงนี้โซ่8ค่ะแล้วก็มา x ตรงนี้นะคะ โซ่3 1 2 3แล้วก็ x ลงช่องเดิม ก็จะได้เป็น1ช่องลายนะคะของแถวที่10นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือแถวที่10นะคะก็จะออกมาแบบนี้นะคะถักวนไปจนจบแถวตรงนี้เลยค่ะ ค่ะอันนี้จะจบแถวที่10นะคะเพื่อนๆเราก็จะถักโซ่ไป4นะคะตรงที่จะจบแถวนะคะแล้วก็ให้พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ2ครั้งนะคะแบบนี้นะคะ2ครั้งแล้วก็จิ้มลงตรงที่เราทำ x ตรงนี้ไว้นะคะที่จบแถวช่วงตรงนี้นะคะที่เราขึ้นต้นไว้นะคะ ปล่อยออก2ห่วงนะคะ ปล่อยออก2ห่วง2ครั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อยอีก1ครั้งนะคะเป็นรวมแล้วจะปล่อยออกเป็น3ครั้งแบบนี้นะคะให้เขาได้อยู่กึ่งกลางนี้นะคะแล้วเราก็ขึ้นแถวที่11นะคะต่อไปแถวที่11จะให้ขึ้นโซ่เป็น8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะขึ้นโซ่8 แล้วก็มา X ตรงนี้นะคะ ตรงมุมนะคะ โซ่3 X ลงที่เดิมตรงนี้นะคะ ช่องถัดไปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ทำให้เป็นปมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ ในช่องตรงนี้นะคะ9ครั้งนะคะทำเป็น ฐานของสับปะรดนะคะ9ครั้ง 1นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ นับตัวอีกทีหนึ่งนะคะว่าครบไหมนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ ครบ9หลักเสร็จแล้วเราก็จะโซ่3แล้วก็ x ลงตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็โซ่3 x ลงช่องถัดไปตรงนี้นะคะ โซ่8 2 3 4 5 6 7 8นะคะ โซ่8เสร็จแล้วเราก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ มา x นะคะ โซ่3 x ลงช่องถัดไปตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันนี้นะคะ โซ่3แล้วก็จะทำฐานสับปะรดตรงนี้อีก9ครั้งนะคะ9หลักพอ1คอนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 โซ่3 x นะคะ โซ่3 x ถัดไป นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือฐานสับปะรดนะคะเพื่อนๆ ฐานสับปะรดเราจะใช้ที่9หลักนะคะ ตัวนี้นะคะ แถวที่11ฐานสับปะรดใช้ที่9หลักนะคะ เราก็ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ มาถึงช่องตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงช่วงจบแถวตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะจบแถวที่11นะคะเพื่อนๆ ก็ ให้ถักโซ่ไป3นะคะ ถักโซ่3แล้วก็มาจิ้มลงตรงนี้นะคะ เพื่อจบแถว แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะซีผ่านนะคะ เพื่อเลื่อนหลักนะคะ ไปไว้ตรงกลางนะคะ เพื่อจะเริ่มแถวใหม่แถวที่12นะคะ จิ้มเข้าไปในโซ่เลยนะคะเพื่อนๆเราจะเลื่อนแถวเขานะคะ แบบนี้นะคะ3ครั้งพอนะคะแล้วก็ถักโซ่3โซ่3แล้วก็ x ลงนะคะ นี่นะคะถักโซ่3 x ลงใกล้ๆกันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะทำ2ครั้งนะคะ จะได้แบบนี้นะคะต่อไปโซ่5โซ่5นะคะแล้วก็พอ1คอตรงนี้นะคะตรงลายสับปะรดนะคะ พอ1คอ1ครั้ง กั้นด้วยโซ่1นะคะพอ1คอทุกหลักเลยนะคะตรงนี้นะคะแต่กั้นด้วยโซ่1นะคะจะได้ทั้งหมด9หลักนะคะ3โซ่1 4โซ่1 5โซ่1 6โซ่1 7 8 9โซ่5นะคะ3 4 5 x ลงระหว่างตรงนี้เลยนะคะทำเหมือนกับเมื่อกี้นะคะ2 x ลงแล้วก็โซ่3 1 2 3 x ลงที่เดิมนะคะ โซ่3 x ลงใกล้ๆกันนี้นะคะอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะจะได้2ครั้งโซ่5พอ1คอตรงลายสับปะรดนะคะ1หลักกั้นด้วยโซ่1นะคะทำทั้งหมด9ครั้งนะคะ1 2 3กั้นด้วยโซ่1ทุกครั้งนะคะ5 6 7 8 9นะคะ กั้นด้วยโซ่5 x ลงตรงนี้นะคะ โซ่3 x ลง โซ่3 x ลง นี่นะคะ อันนี้คือแถวที่12นะคะ เพื่อนๆก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือลายเป็นฐานของลายสับปะรดแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด9หลักนะคะ สับปะรดนะคะ จะมีฐานตรงนี้นะคะ พอ1คอ9หลักนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่ครบ9หลักแสดงว่าเราถักผิดนะคะ ดูดีๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนจบแถวตรงนี้นะคะ จบแถวที่12นะคะ ก็ให้มาเชื่อมติดตรงนี้ที่เราเริ่มต้นไว้แถวที่12นะคะ ให้มาซีผ่านตรงนี้นะคะ เพื่อจบแถว ทำซีผ่านนะคะ แล้วก็เลื่อนหลักมาไว้ตรงกลางบนนี้นะคะทำซีผ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปจะขึ้นแถวที่13ให้ขึ้นโซ่3ขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็พอ1คอตรงนี้1หลักนะคะ ข้าม มาห่วงตรงนี้นะคะ โซ่5โซ่5นะคะ แล้วก็ข้ามมาหลักนี้นะคะ เพื่อทำสับปะรดนะคะ ให้จิ้มลงระหว่างตรงกลางตรงนี้นะคะ ของหลักนะคะ โซ่3จิ้มลงกลางระหว่างตรงหลักโซ่1ตรงนี้นะคะ โซ่3จิ้มช่องถัดไประหว่างโซ่นะคะ ตรงนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด7ครั้งนะคะ1 2 3 x นะคะ1 2 3 x 1 2 3 x โซ่5อันนี้เราก็จะมาพอ1คอตรงช่วงระหว่างตรงช่องตรงนี้นะคะ1ครั้ง แล้วก็พอ1คอช่องถัดไปตรงนี้นะคะ อีก1ครั้งเป็น2ครั้งนะคะ แถวที่13ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆไอ้ตรงสับปะรดตรงนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด7ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ ถ้า7คือเราทำถูกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เท่าถ้าไม่ได้7ก็คือเราถักผิดนะคะ ต้องนับดูด้วยนะคะ ก็จะลงตัวพอดีนะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะ อันนี้คือแถวที่13นะคะ ต่อไปจบแถวที่13นะคะ ก็ให้จิ้มตรงนี้นะคะ ตรงโซ่3นะคะ เพื่อจบแถวทำซีผ่านนะคะ ต่อไปจะขึ้นแถวที่14นะคะ ขึ้นโซ่ไป4นะคะ1 2 3 4นะคะ ปกติจะถักโซ่3นะคะ แล้วก็เผื่อตรงกลางนี้อีก1โซ่เพื่อเป็นโซ่กั้นนะคะ แล้วก็พอ1คอหลักถัดไปตรงนี้นะคะ1ครั้ง โซ่5 ข้ามมา x ตรงนี้เลยค่ะ ทำสับปะรดนะคะโซ่3 x นะคะ โซ่3 x ช่องถัดไปนะคะของลายสับปะรดนะคะ โซ่3 x ช่องถัดไป1 2 3โซ่3นะคะ x ช่องถัดไปนะคะ โซ่3 x ช่องถัดไปนะคะ โซ่3 1 2 3นะคะ x ตรงนี้นะคะช่องสุดท้ายนะคะแล้วก็ลองนับดูนะคะว่าได้กี่หลักนะคะ1 2 3 4 5 6นะคะเขาจะลดลงทีละหลักทีละหลักนะคะแถวนี้จะมี7แถวนี้จะมี6นะคะเพื่อนๆเขาจะลดลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถักโซ่ไป5ถักโซ่5นะคะ1 2 3 4 5โซ่5พอ1คอจิ้มลงมาตรงนี้นะคะ กั้นด้วยโซ่1นะคะแบบนี้แล้วก็พอ1คอหลักถัดไปนะคะ โซ่5 3 4 5นะคะ แล้วก็ x ตรงสับปะรดตรงนี้นะคะ1โซ่3นะคะโซ่3แล้วก็ x นะคะ1 2 3นะคะโซ่3เสร็จแล้วก็ x ถัดช่องถัดไป1 2 3 x นะคะ1 2 3 x 1 2 3 x นะคะจะได้ทั้งหมด6ครั้งนะคะเพื่อนๆ เขาจะลดลงทีละหลักนะคะ1 2 3นะคะ1 2 3หลุด2 3 4 5นะคะ ข้ามมาหลักนี้นะคะพอ1คอ1ครั้ง กั้นด้วยโซ่1พอ1คอตรงนี้อีก1ครั้งนะคะ โซ่5นะคะ นะคะแถวที่14เขาก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ให้นับดูนะคะถ้า สับปะรดตรงนี้ได้6อันนะคะก็แสดงว่าทำถูกนะคะคือเขาจะลดลงเรื่อยๆนะคะจาก6จาก7เหลือ6 5 4 3 2 1นะคะคือเขาจะลดลงเรื่อยๆนะคะส่วนลายตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มลายไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกทีนึงนะคะถักวนไปแบบนี้ให้จบแถวเลยนะคะมาเจอกันอีกทีตอนจบแถวที่14ตรงนี้นะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่15นะคะก็ให้เลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะทำ C ผ่านนะคะแบบนี้นะคะขึ้นโซ่ไป3ขึ้นโซ่3บวกโซ่5ข้างตรงกลางระหว่างช่องตรงกลางนี้นะคะก็จะรวมเป็น8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะโซ่8เสร็จแล้วก็พอ1คอจิ้มลงช่องเดิมตรงนี้นะคะอีก1ครั้ง ตัวนี้จะ ปกติ2หลักนี้จะถักโซ่5นะคะแต่ตัวนี้จะเริ่มลดลงแล้วนะคะจะเหลือแค่โซ่4นะคะ2 3 4แถวที่15นะคะเราจะขึ้นโซ่4นะคะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำสับปะรดเหมือนเดิมนะคะ จะได้5ช่องนะคะสับปะรดแถวนี้นะคะ โซ่3 x นะคะ โซ่3 x นะคะ1 2 3 x 1 2 3 x นี่นะคะ1 2 3 4 5นะคะเขาจะลดลงไปทีละช่องนะคะ โซ่4พอคอนะคะให้จิ้มลงระหว่างตรงกลางของตัวนี้นะคะ แบบนี้นะคะโซ่5 2 3 4 5พอ1คอให้จิ้มลงระหว่างตรงกลางของโซ่ตรงนี้นะคะ โซ่4แล้วก็มา x ตรงสับปะรดนะคะ โซ่3 x โซ่3 x x โซ่4นะคะ แล้วก็ข้ามมาช่องตรงนี้นะคะระหว่างกลางตรงโซ่นะคะคอ1คอ กั้นด้วยโซ่5พอ1คอนะคะจิ้มลงช่องเดิมตรงนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวที่15นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนอีกทีตอนจบแถว15ค่ะ อันนี้จะจบแถวที่15นะคะขึ้นแถวที่16เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำ C ผ่านตรงโซ่3ตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนผ่านเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบนี้นะคะต่อไปขึ้นแถวที่16นะคะให้ขึ้นโซ่3พอ1คอตรงนี้นะคะอีก2ครั้ง1 2นะคะรวมโซ่ด้วยก็จะได้3นะคะถักโซ่3พอ1คอนะคะอันนี้โซ่3นะคะถักเกินไป1ช่องโซ่3นะคะแล้วก็พอ1คอลงช่องเดิมนะคะ1ครั้ง กั้นด้วยโซ่3พอ1คอลงตรงนี้นะคะช่องเดิมนี้นะคะอีก3ครั้ง ตรงนี้จะขยายลายนะคะเพื่อนๆ2 3นะคะ โซ่4เราก็ทำสับปะรดเลยนะคะ x นะคะ โซ่3โซ่3นะคะ x นะคะ โซ่3 x แถวที่16นะคะตรงสับปะรดจะได้4ช่องนะคะ1 2 3 4นะคะ โซ่4ข้ามมาหลักนี้นะคะพอ1คอ3ครั้ง1 2 3กั้นด้วยโซ่3พอ1คอ1ครั้งลงตรงนี้นะคะลงช่องเดิม กั้นด้วยโซ่3พอ1คอลงช่องเดิมนะคะอีก3ครั้งขยายลายนะคะ2 3นะคะโซ่4 x ลงสับปะรดนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น1ช่องลายของแถวที่16นะคะเพื่อนๆก็ทำแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะนี่จะจบแถวที่16นะคะแล้วก็มาจิ้มตรงโซ่3ตรงนี้นะคะเพื่อทำ C ผ่านเพื่อจบแถวนะคะ แล้วก็ทำ C เลื่อนนะคะ เพื่อเริ่มแถวใหม่ นี่นะคะเลื่อนมาไว้ตรงนี้นะคะเพื่อขึ้นแถวที่17นะคะที่ EP 3นะคะตอนนี้คลิปมันก็ยาวแล้วเนาะ นี่นะคะเราก็ถักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกที EP 3นะคะแถวที่17ค่ะ